สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ พยายามปรับพอร์ตให้ว่างก่อนการประชุมเฟด แนวโน้มหลักยังเป็นขาลง ถ้าหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า น่าจะลงได้อีก แนะนำให้เล่นสั้นเข้าออกไวทำกำไรเป็นช่วงๆ บริหารพอร์ตสมดุล สำหรับวันนี้แนวรับที่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ แนวรับที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญ และแนวต้านที่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญ แนวต้านที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำทรงตัวอยู่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญ ในการซื้อขายวันศุกร์ โดยที่ตัวเลขเศรษฐกิจในคืนวันศุกร์ค่อนข้างดี ดังต่อไปนี้ พี พี ไอ Core พี พี ไอ และ Prelim ยู โอ เอ็ม Consumer Sentiment ขณะที่ เอส พี ดี อาร์ เทขาย ศูนย์จุดสองสี่ ตัน สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้ไม่ค่อยสำคัญมากนัก แต่คาดว่าจะดีขึ้นทุกตัวได้แก่ Empire State Manufacturing Index และ Industrial Production โดยภาพรวมตลาดทองคำยังคงรอผลการประชุมเฟดและถ้อยแถลงของดรากี้ประธาน อี ซี บี เกี่ยวกับกรีซว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ในระยะสั้นราคาทองคำมีความผันผวนในกรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญ ขณะที่ระยะกลางและยาวยังเป็นแนวโน้มขาลง และเคลื่อนไหวต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยทั่วไป ขณะที่ภาพรวมทองคำไทยทรงตัวบริเวณ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ซึ่งสิ่งที่สำคัญในสัปดาห์นี้คือถ้อยแถลงของเฟดหลังการประชุมว่าจะเป็นอย่างไร รวมทั้งต้องติดตามว่าจะมีการพิจารณาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือไม่ โดยคาดว่าการประชุมเฟดจะสร้างความผันผวนต่อตลาดทองคำได้มากพอสมควร และอย่าลืมติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะคะ แล้วกลับมากับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ